ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น
ครับ
งวดนี้ถือว่าน้อยใช่ไหม
น้อยน้อยงวดนี้น้อย
ครับป๋า ทุกทุกงวดนี้เท่าไหร่ครับ
แสนกว่าบาทแสนกว่าบาท
แสนกว่า
ครับครับ
เก้าน่ะ
แม่น
เขาบ่ซื้อเด้
เอาบ่ได้บ่ได้ซื้องวดนี้เจ็ดสามสิเสียใจ
อย่างลำข้างถึงน้ำเกลือ
ยายซื้อมาจากงวดละค่ะ
แปด
อืมได้เห็นเจ็ดสาม
แปดเก้างวดว่าหันเด้ที่ยายถือเก้างวดงวดนี้ล่ะหันนี้ถืองวดนี้นะ
อืม
ไปบ่ซื้อสิเสียใจว่ายาย
คนไหนครับตอนนี้เราบ่ซื้อเสียใจเด้อ
อันนี้ก็เริ่มทำพิธีนะครับขอโชคขอลาภกันนะครับผม
เทวดาทั้งหลายก็มาสิส่ง
ครับตอนนี้ก็เริ่มทำพิธีนะครับ เอฟ ซี ครับผม ครับวันนี้เราก็มา เริ่มแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี ที่ถูกมีโชคมีลาภกับเจ้ร้านกาแฟนะครับเนาะ ครับ
อาวิชิตกิตาปริตังพนันตุ สัพเพกามีจรูเปสิริสิทธลตเทจันทลิ เทวิมาเน ทีเประเทจะคาเมตารุวนาคาเนเทหาวตุมหิเกเตภุมมา ยายันตุเทวาสละสวิสเมยขันธคณาคา อีสันเจสันติเกยังมุนินวัจนัง สาทโบเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา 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 มาเป็นสักขีพยานให้ลูกให้หลานเด้อ ลูกหลานมาขอสู่ขอหลานลูกปู่ สู่ให้มันทุกคนเด้อปู่เด้อ สู่เสียงกันกัน ศาลาบ้านเฮา หลานบริวารทั้งหลายที่มาขอมาขอปู่ค่ะดิ้ง ปู่เบิ่งปู่แย่งปู่ซอยอยู่แต่โดดซื้อตัวใดก็ให้ออกน้ำลูกน้ำหลานนี่ล่ะ
พร้อมเด้อปู่ให้เบิ่งซื่อๆเห็นแล้วบ่กล้าซื้อวันนี้
ให้โดนไปดันเป็นโตรถ
โดนบันดาลใจหลาน
นะครับ
ให้เป็นโตรถผู้ขาปึก
โอ้
ให้เห็นอยู่ว่าหัน
ผู้ใหญ่ไม่มาเหรอครับ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ข้าปัดซุ่ม
เดี๋ยวก็มาแล้วตาดี
ทาคนนี่ล่ะ ตาบ่ดี
ครับกระเบื้องไปพร้อมกันครับเนาะว่าจะได้ตัวใด
มึงให้ตัวให้ผมเด้อปูเด้อ
ลงด้วยความใจกันทุกคนครับที่
ลูกหลานบริวารทั้งหลาย
หายได้ หน้าได้หน้าได้ลูกก็สิต่อเลข
คน ลาบ มื้อนี้มีคนมาทำบุญหลายลูกหลานก็สิเอาปัจจัยมื้อนี้ล่ะ ไปถวายท่านที่น้ำวัดเพิ่นให้เพิ่นไปเฮ็ดศาลาในนามของปู่ในนามของย่าตะเคียน ขอให้ปู่รับ และอนุโมทนาบุญนำลูกนำหลานในครั้งนี้และครั้งต่อไปก็ขอให้ปู่สนับสนุนให้โชคให้ลาภลูกหลานจังซี่คือเก่าเด้อจ้า
สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุเอาเลยครับเด้อ
สาธุครับ
เอฟ ซี ครับ
ค่ะตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อค่ะผู้อยู่ทางไกล
ตอนยอดสุดท้ายนะครับนวัดจะได้เป็นเลขตัวใดครับพี่ครับ
ค่ะส่งจิตมาขอโชคขอพรปู่ดำและก็ย่าตะเคียนนะคะ
อาศัยน้ำหมู่เพิ่นนั่น มีโชคมีลาภ
ค่ะหรือว่าอยู่ไกลมาได้ค่ะริมปราวคาเฟ่นะ
มากอะไรถ้าเบิ่งน้ำเพิ่น
เอาแล้ว
ดวงดี
คะ
ทูบอยู่ข้ามือก็
โชคดี
บ้านทาลีเนาะค่ะ
เป็นแล้วทางนี้
อืม
เนาะ
สาวก
เป็นพิธีการไหว้แก้บนเนาะค่ะเนาะ
ทูบเนรันยิก ฝ่ายขวา
เห็นเป็นตัวอะไรพี่
เลี้ยงปู่ค่ะ
เป็นแล้วเป็นแล้วท่านได้ปักอยู่
อืมเห็นตัวเลขแล้วเหรอครับ
เก้ว่าเห็นเลขล่ะ
พันธุ์ปักอยู่ก็เป็นเลขนะครับพี่ครับ
ยาย
อืม
ม่วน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 เอาอันนี้อยู่น้ำปูไปคล้องแม่น้ำให้แม่ได้อันนี้น้ำผู้ใด
เอ้ยเพิ่นเห็นแล้วล่ะ
ครับ
สิต่ออยู่แม่ก็ให้เพิ่นไปต่ออยู่แม่
อันนี้ก็เป็น
ม่วนไปเบิดม่วนค่อยม่วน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 อ้อมมา
เอฟซีนะครับผมที่มีโชคมีลาภนะครับถูกสามตัวตรงสองตัวตรง
คล้องยา ไปเฮ็ด
นะครับ เอฟซี
อยู่น้ำยา
ครับผม ครับคนที่มีโชคมีลาภยังไม่มา
งาไปเป็น
ก็เยอะนะครับผม
ยอดสุดท้ายง่าย
ถือกันหลายนะคะว่ามันถือเบิดหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านไปประกาศใส่ไม้เจ็ดหาว่าซั่น
ครับถูกกันเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศใส่ไมค์เลย
ประกาศใส่ไม้เลยเจ็ดหาถือเบิดบ้าน
เจ็ดห้าเลยนะครับโอ้ถูกกันหมดบ้านนะฮะ
ปู่บ่ทันมาก็มีเพิ่นสิมา
ครับริมปาวคาเฟ่นะครับผมริมปาว
แก้หนี้บ่พร้อมกัน
ผู้อยู่สว่างมาทำบุญน้ำหมู่ก็เลยได้ถือเลข
คาเฟ่นะ ใช่ไหมครับแม่
เพิ่นมาทำบุญมื้อนั้นเพิ่นอยู่สว่างเพิ่นก็ได้ถือน้ำหมู่
โอ้
เอออยู่สว่างก็มาถือก
โอ้สาธุครับสาธุครับ
ไกลก็ยังถือ
น้ำหมู่ว่าซั่นสาธุสาธุสาธุ
ครับ
งวดนี้ให้ปังคือเก่าค่ะ
นะครับผมขอพรนะครับขอพรจาก
เพิ่นสิพาเข้าไปทางด้านหน้าตะเคียนของเฮา
องค์พญางูยักษ์นะครับผม
อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะนี่คือปู่ดำ
ที่เบิ่งยอดสุดท้ายมีบ่ยอดสุดท้ายอยู่นี่ อืมยอดสุดท้ายบ่มี
เดี๋ยวเพิ่นสินับค่ะ
เออ
เออลืมบอกพี่น้องมื้อนี้ได้โชคมากก็เลยวาจั่งซี้
เออ
อ่าห้าเจ็ดเด้อก็เลยวาจั่งซี้
ห้าเจ็ด
แม่นเขาเจ้ากลับไปกลับเอา
ค่ะรอบ
โอ้ยเสียดาย
รอบแรกให้หาสามมือสุดท้ายให้หาเจ็ดหันบ่พอผู้ใหญ่มือนั้น
แม่น ครับ
ไม่เจอผู้ใหญ่
ก็เลยพี่น้องก็ก็บ่ได้หลายดอกเพราะว่ามันก็เฮามันขึ้นอยู่กับกำลังซื้อเนาะ
ครับผม
เออ
ค่ะ
แล้วก็ได้ได้บอก เอฟ ซี ทางบ้านไหมครับ ที่เขาโทรหาว่าห้าเจ็ดครับผม
บอกผู้ใดโทรมาก็บอกเขา
เอ้
บอกอยู่
เจ้าเขาเจ้า
ย
ใช่ไหมฮะ
ก็ได้อยู่
ดีใจน้ำค
โอ้ ครับผม
บางคนก็บางคนส่วนมากมันซื้อบ่ได้
่ะ
ครับ
ซื้อบ่ได้แล้วก็บางคนก็ซื้อได้แล้วก็เอามาคืน
อืม
อื
อ
ม
บางคนก็ไอ้จังไดล่ะ
ืม
ให้บ่เต็มจังซี่แหม
โอ้
ครับ
เจ้ามือจ่ายบ่เต็มแม่นครับก็ได้อยู่
ก็ยังดีว่าได้เนาะ ขอให้ได้
ครับเขาเจ้าก็
คือ โอ
อ่าส่งเงินมาร่วมทำบุญนำอยู่ก็บ่หลายคนดอก
้ สร้างศาลา โอ
แม่น
สร้างศาลา
้ครับผม
เพราะว่าสิมื้อวันที่สิบห้าตุลาเนี่ยมันก็สิเป็นบุญกฐิน
อ๋อ
ครับผม
เพิ่นก็มาอ่าซอยอ่ากองกฐินนำจังซี้นะสม้ทบ
โอ ครับ
มื้อนี้บอกในเด้อผู้ใหญ่พ่อได้ช่วยสร้าง
ครับ
ก็
ศาลานำ
จะได้ช่วยสร้างศาลานะครับผม
ก็ว่าสิมาก็ว่าสิมาส่องเบิ่งนี่ล่ะ
ครับผม
เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อดี
เพิ่งมา
โอ้ประชุมเพิ่งมา
อืมมื้อนี้เป็นมื้อดีแม่น
โอ้ ครับผมเอาให้ผู้ใหญ่จุดธูปก่อนนะครับ
ค่ะ <laughs>
ไอ้
ครับตอนนี้ก็จะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับผม ขอโชคขอลาภนะครับ ขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนนะครับ
นี่แต่คุณแม่ซื้อแม่
นะ เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวรอพ่อผู้ใหญ่มาด้วยนะครับผม ขออนุญาตเดินเข้าไปนะครับ
ครับผม
วันที่หนึ่งตุลาได้แม่แม่อย่าสับสน นี่ขอวันที่หนึ่งตุลาได้แม่เด้อหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ตัวไหนครับเจ๊
คือวันไหนไปกับลงวันนั้นแล้ว มาจากไรแล้วเอกแล้วจะไปซื้อโต๊ะกินเขาสองเมื่อที่บอกยังได้ปะ
สองตัวนี้
ตัวเห็นสอง
สองสี่กับสี่สี่เก้านะครับผม
สองตัวเห็นสองสี่ค่ะ
สี่
กับสี่สี่เก้า
สามตัวนี่เห็นสี่สี่เก้าหรือเก้าสี่สี่แล้วแต่สีไล่จากล่างขึ้นบนหรือสีไล่จากบนลงล่างค่ะ
อืม
นี่ละค่ะ
สองสี่กับสี่เก้าเก้า
ถ้าไล่ถ้าไล่จากบนลงล่างกับสี่สี่เก้าถ้าไล่จากล่างขึ้นบนกับเก้าสี่สี่ค่ะ
ครับ อืม อืม
เห็นตัวใดมันสิเห็นคือข่อยว่าพี่ซองคุณยาย
บ่เป็นคนสิบอกง่ายๆดิ
อืมแม่นอีหลีเลยครับ
ย่างอ้อมอยู่นี่
โอ้
อ่าพ่อคุณใหญ่เป็น
เดี๋ยว
รอครับ
เดี๋ยวมันสิคิดออก
ครับผม วันนี้ผู้ใหญ่ส่องนะครับ
กำลังส่องอยู่
แสดงว่า พ่อคุณใหญ่เป็น ตาดีครับพี่ครับช่วงอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะ
ประกาศออกไมค์เลยนะครับผม
ประกาศออกไม่เลยเจ็ดหาคือวัดหมู่บ้านครับพี่วัดบ้านคน
อนุโมทนาบุญนำ เด้อมีผู้เพิ่นเอออีกเพิ่นมาไหมเพิ่นมาต่อลิ้นอีก
ก็ถึงจะสองหัว
อันนี้นั่ง นั่งจอยเด้อค่ะอยู่ไต้หวัน
โอ้สาธุสาธุครับ สาธุสาธุนะครับเนาะ
ไปแม่ได้จอยเด้อ
อืมเห็นเจ็ดสามว่ะยาย
เห็นคือเก่าน่ะ
แม่น
เอาบ่ซื้อดิ
ลงใหม่คุณแกแล้วล่ะ
เอาบ่ได้บ่ได้ซื้องวดนี้เจ็ดสามสิเสียใจ
อย่างลำข้างถึงน้ำเตีย
ยายถือมาจากงวดละค่ะ
แปด
อืมยายเห็นเจ็ดสาม
แปดเก้างวดว่าหันเด้ที่ยายถูกเก้างวดงวดนี้ล่ะหันแม่นถืองวดนี้นะ
อืม
ไปบ่ซื้อสิเสียใจบ่ยาย
เพิ่นให้คักปานนี้เนาะบ่ซื้อเสียใจเด้อ
เจ็ดสามนะครับ ของเจ๊สี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ อืม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของเจ้ร้านกาแฟนะครับผม ครับก็เป็นเลขร้าน นะครับแต่ชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหนึ่งศูนย์สามสี่ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามนะครับผมแต่ว่าเลขแม่ตะเคียนนะครับเจ้ร้านกาแฟเห็นสี่สี่เก้าหรือเก้าสี่สี่ นะครับผมแล้วก็สองสี่นะครับส่วนแม่เห็นเจ็ดสามนะครับผมที่ถูกมาแล้วเก้างวดนะครับเห็นเป็นเจ็ดสามนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ